วันนี้เรามากันที่คาเฟ่นะครับ คาเฟ่ในตัวอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากตัวอำเภอไม่ถึง สาม กิโลครับ บรรยากาศทางเข้าก็จะร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะ ไฮไลท์ของคาเฟ่นี้ก็จะมีสัตว์ให้เด็กๆดูด้วยนะครับ ตัวคาเฟ่ก็จะเป็นกระจกรอบด้านเลยครับ รอบทิศทางเลย ครับ แก้วขวัญคาเฟ่ครับผม มาถึงเราก็เติมพลังกันนะครับ สั่งอาหารมากินกันเลย ที่คาเฟ่ไม่ได้มีแค่กาแฟนะครับ มีอาหารด้วยนะครับ พอเด็กๆหมดหิวข้าวครับ ก็เลยสั่งอาหารก่อนที่เราจะพากันพาเด็กๆไปดูสัตว์ หน้าตาเมนูอาหารวันนี้นะครับ น่ารับประทานมาก นี่ครับ น้ำตกหมูครับผม ปีกไก่ทอดนะครับ นี่ให้เด็กๆได้กินกัน แล้วก็มีส้มตำด้วยนะครับ ร้านเปิดแอร์นะครับ แต่ก็มีส้มตำให้ทาน
กินกินส้มตำไหมลูก เอาไหม
เผ็ดหรือเปล่า อันนั้นไม่ขมนะคะ
มีน้ำตก มีไก่ทอด แล้วก็มีส้มตำ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยยกนิ้วโป้ง
อร่อยยกนิ้วก่อนเยี่ยมก่อนลูก
ก่อนที่เราจะไปดูสัตว์น้องคิรินก็วิ่งออกมาข้างนอกนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมทำไง เยี่ยมเยี่ยม
ออกมาดูธรรมชาติก่อน ก่อนที่จะเดินทางไปดูสัตว์นะครับเพราะว่าโซนสัตว์จะอยู่ข้างหลังร้านคาเฟ่
ไปข้ามไป สุดยอด เย้
สวัสดีครับพี่พิรินสวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูสวนสัตว์นี้สวนสัตว์มินิครับ
ปึ๊บโอเค
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
นั่นเห็นไหม
ได้ยินเสียงไหมเสียงอะไร
แบะ แบะ
ไปเข้าไปดูสิงโตลูก
ต้องไปจับ
ดูนน
เออดูสิงโต
กินกินโต นั่น
คือนั่น
แบะ
เสียงแบะเหรอ
ตัวเล็กนี่ก็จับได้เหรอคะ มันเป็น มันเป็นพันธุ์อะไร อันนี้อย่าไปใกล้
อืม
ตอนนี้มันขี้ดื้อตอนเรามาครั้งที่แล้วไม่โตขนาดนี้
อืม
นั่นตัวโตเลย คุณแม่ คุณแม่สิงโต
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
สิงโต นอนเลย
กินก้อนรถแล้วเนี่ยไป อันนี้ล่ะให้แล้วแล้วล่ะไม่ตาขาว
งู
งูใหญ่
งูอะไร
งูเหลือม
กลัวไหม
เป็นนี้ บานนี้
แล้วข้างนี้อ่ะนี่นี่ข้างหน้านี่
อืม เห็นไหม
ตัวบักเอฟเลย
ตัวเหมือนกัน
ไหน เหมือนกันนะเห็นไหมคนละสีสีเหลืองเหรอ
จีหวน
โอ้จิ้มดิจิ้มดิ
จับได้ไหม เขาให้จับไหม
ใบได้ตับ
ไม่จับเหรอ
แตะแตะ แตะแตะเป็นไหมแตะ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 
เว้ย
อุ้ยอย่าไปเคาะอย่างนั้นไม่เอา
อืม
ห้ามเคาะ
ไหน
นี่กำลังมา
ตัวอะไรแม่สอนเรียกดิ นกกระจอกเทศหรือเปล่า จิลิน จิลินนกกระจอกเทศไหม ไปไปเดินตามไปแม่กำลังไป
เอ๊ะโอ้โอ้โอ้
นก นกกระจอกเทศ
โอ้ โอ้โดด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 
นกกระจอกเทศ
นี่เห็นไหมล่ะ
เอา
โอ้ตัวนี้ก็มาเหรอ
เอาเอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้จิลินดูดู
มาแล้วตัวตัว ตัวตัว
เออ
นั่งไหมล่ะ
นั่น
ไปสิ
สวัสดีเต่าเต่า
โอ้หาวนอนเต่าหาวนอน
อย่าจัดอะไรล่ะ
อะไรอ่ะนกหรือเปล่านะ
เจนรถ
นั่งเต่าไหมล่ะ
นั่น
นั่งสิ
ขึ้นขึ้นเอาขาข้างขึ้นมา
พ่อหนึ่งเอาขึ้นพ่อหนึ่งเอาขึ้น
เออ
เฮ้ย
เอา
นั่งตัวนี้ก็ได้ลูก เดี๋ยวมาแม่จับ
คาเฟ่นี้บริการให้นั่งเต่าด้วยนะครับ สามารถนั่งเต่าได้เฉพาะเด็กๆครับผม เด็กตัวเล็ก
แข็งแรงเนาะ แข็งแรงมากใช่ไหมลูกเต่าแข็งแรง
โดดโดดโดนแล้ว
โอ้ลงแล้วเหรอลงไปไหนลงไปกินหญ้าหรือเปล่า
กินได้
สงสัยกินหญ้าแน่เลยน่ะกินหญ้าจริงๆด้วย โอ้บินมาแล้วบินมาแล้ว อะไรครับ
เป็นไทย
อืม โอ้บกบเกาะ นี่ไงเกาะอะไรพ่อแล้วลูก
ไอ้ที่มานั่ง
อุ้ยไปแล้ว
เออ นกแก้ว ลุงว่าไม่จับลูกลุงว่าไม่จับ
นี่นี่
โอ้นกแก้ว
โอเคเอามองกล้องนะคะ
นกแก้วมากินตัวนี้
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้
ได้กดไหม
มันต้องมันต้องกดอัดก่อนใช่ไหมคะต้อง
ใช่อันนี้ยังไม่กดเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเริ่ม
โอเคอันนี้เนี่ย
นี่นะนี่ลูก เห็นไหม
นกอยู่บนหัวแม่ด้วยพี่กิริน
โอ
อยู่บนหัว้แม่นี่
อยู่บนหัวเลยเห็นไหม นก
นกอยู่บนหัวแม่ใจ
นกหาเหาหรือเปล่า ทำทางนี้ลูก นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง คิรินไม่ต้องทำนะมันกัดเจ็บ ก็เดี๋ยวมันกัดเจ็บเลยนะถ้าคิรินทำนะ เออจะดีเลย
เต็มหัวแม่เลยดิน เต็มหัวแม่เลย
ไม่ต้องเดี๋ยวมันมันกัดเจ็บลูก เออต้องเอาวางไว้พื้นมาหาหยิบมามาจับพ่อแล้วจับแม่สองแล้ว เออตีกันแล้วลูก ตีกันแล้วตีกันแล้วลูกเห็นไหมโอ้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  นั่นมาหาพ่ออีกสองอยู่บนหัวพ่อดิ เออ
เออให้มันกินอันใหญ่ โอเคแล้วค่ะพี่
เออ พี่ลินนกน้อย
พี่เขาให้แล้ว
อุ้มอุ้มอุ้มว้าย มันเร็วมันเร็วโอ้
หล่นไง กระโดดได้เป็น กินอุ้มมาแล้วก่อนนะ
ก่อนเลย
มาจับป่ะ มาจับเอาเร็ว
จับเอาเลยลูกจับเอา
จับเอาครับ
อึ๊บ
นี่โอ
โอ้้ย เก่งจังเลยจิ้วจิ้ว
ทำเสียงด้วยเตะ
คาบิบาร่า คาบิบาร่าเล่นน้ำเนื่องจากร้อนใช่ไหมลูก อุ้ย
กระต่าย
ไปดูใกล้ๆสิ
เย็นตันเย็นตัน
ไปดูไปดู ลูก คิรินมาดูกระต่ายใกล้ๆเร็วลูกนี่กระต่าย กระต่ายสวยๆโอ้กระต่ายสวยงามเลย
ตัวน้ำด้วย
เออตัวนี้สวยไหมตัวนี้สวยไหม
ตัวตัวตัวไหม
สวยสวยตัวนี้สวยเหมือนกัน เออสวยสวย
เอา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 ไปแล้ว
ไปแล้วไปดูตัวนั้นไปไปดูแบ้ไป ดูอะไรดูแพะ
แม่
แบ้ เรียกดิ เรียกแบ้ดิ
แม่
เออแบ้
ล้างมือไหมลูก จะดูนกอีกไหมล่ะหรือพอแล้ว
พอแล้ว
เอาข้างนี้ไม่ล้างเลย
เจ็บ แบ้ เห็นไหมแบ้เยอะแยะเลยลูก
แพะ แพะตัวไหนสีดำยี่ดิตัวไหนสีดำ
ตัวตัว
ตัว
โอ
นี้
นี้เหรอตัวไหน้สีน้ำตาล
ตัวไหนดื้อสุดตัวไหน ตัวไหนดื้อ
ตัวไหนขี้ดื้อ ตัวนู้น
ตัวนู้นเหรอโอ้
ไม่เห็นไหมลูก
แม่ก็หันหน้าล่ามาดูด้วยหน่อย ล่าเอ้ยล่าก็เหม็นขี้เหรอลูก
แม่
โอ้ยเสียงแหบ
นี่จะยิ่งเดินตามนะเดินพร้อมกันเลย
โอ้เมฆสวย มาเลยลูกมาเลยเห็นไหมเห็นไหม
มาตรงแพเยอะๆ
จุด
มันตรงแพะเยอะ เยอะจังเลย
แพะนี่มาดูตรงกับแบน
เออ
แพะ
โอ้ย
นี่นี่นะกบ เด็กก
เอ๊ะ
พี่กิกิพี่กินดี นี่นี่พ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 ี่กิน
พี่คิริน รูปนกเหรอลูกอยากได้รูปนกไหมล่ะ
ลูกเท่าไหร่ อันนี้หนึ่งลูกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสองภาพสองร้อยห้าสิบบาทถ้าสามภาพสามร้อย
จะได้ บ้านบ้านกัด
ซื้อกรอบรูปแล้วก็ใส่ไฟภาพให้ด้วย
บ้านกัด
มันกัดเลยมันกัดมือคิรินเลยเกือบร้องไห้ยังไม่นกนะ นกกัดมือคิริน
ว่าเรามาซื้อรอบที่แล้วเราก็เอาไป
พี่คิรินไปไหน โอ้โหกวักมือเอา
ตรงมือเลย
ไปไหนลูกไปไหน รอพ่อด้วย โอ้มาดูแม่แล้วมาดูแพะเหรอลูก มัน มาดูแพะเหรอ
โอเค
ไป ไปดูหมีใหญ่อยู่ข้างหน้า
ถ่ายรูปกับหมีใหญ่ ผักบุ้ง แย่งไปก่อน
นั่นเจ๊เจ๊
ก็เอา เข้าแบบโตแล้วมาลง
แม่
ใช่
แพะตัวนี้ทำไมมันร้องเสียงยาวเลย
เสียง เออเสียงแพะทำไมร้องดังจังเลยแพะตัวน้อยๆนี่
อันนั้นเขาก็ไอ้นี่เหรอเขาก็ให้ดูเหรอล้วงเคี้ยวเลยนะ
โอ้อันนั้นเหรอ
ควาย
ควายกิลินเห็นไหมควาย
ว้าย
เออมีควายด้วย
มีกล้วยด้วย
<laughs> มี
ควาย
วางกัน
ก็เลยจะเข้าห้องน้ำได้ยัง มาตรงนี้มาตรงนี้หมีนะหมีมาตรงนี้
น้องล่ายิ้มหน่อยลูก เฮ็ดหน้าบูดหลาย
ที่สระ ก็ไม่ได้เลี้ยงปลาบัวมาเลย ถ้าเลี้ยงปลาคาร์ฟไม่ได้แบบ
เห็นหมีใหญ่ไหมไป ไปหาหมีใหญ่ไป นู่น
นู่น
หมีใหญ่ขึ้นไปไปขึ้นไป
เย้
เจ้าหมีอ้วน
อ่าโบกมือบายบายลาก่อน
เย้บ๊ายบายป้าหนึ่ง เอาขึ้นแม่เอาขึ้นแม่เอาขึ้น
อือ อือ
ยืนขึ้น ยืนไหม
อ่าโบกมือบายบาย
บ๊ายบายป้าหนึ่งบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
โอเค